หนังภาคต่อที่ไม่มีวันเกิดขึ้น 14 Beyond เกมล่าอำมหิต หลังจากจบ 13 เกมสยอง ทางคุณมะเดี่ยวผู้กำกับก็ตั้งใจจะทำภาค 14 เกมล่าอำมหิตออกมาทันที เพราะตัวบทก็เขียนเสร็จแล้ว ภาคต่อจะแบ่งเป็น 2 part นั่นคือ Heaven Call เกมนรก และ 14 Beyond เกมล่าอำมหิตเป็น part จบ ซึ่งจะได้สารวัตรสุรชัย และตองมาเป็นตัวละครเอก สารวัตรจะยอมจำใจลงเล่นเกม และตองหลังจากสูญเสียภูชิตไป เธอจะกลายมาเป็นกองกำลังพิเศษ ร่วมต่อต้านและหาวิธีทำลายองค์กรของกี้ ซึ่งหนังจะออกแนวแฟนตาซีไซไฟ มีการชุบชีวิตและพลังไซเบอร์เข้ามาเสริม แต่ดันมาติดปัญหาทางทุนสร้าง บวกกับภาค 13 ก็ทำรายได้ไม่มากเท่าที่ควร ทำให้คุณมะเดี่ยวต้องยอมพับโปรเจกต์ไปก่อน แถมในเวอร์ชันหนังสือการ์ตูน ภาค 14 ก็ยังเขียนไม่จบและค้างไว้ที่ 7 ตอน อีกทั้งตัวเว็บอ่านของสำนักพิมพ์ก็ปิดตัวไปแล้ว ทำให้เราไม่สามารถหาภาค 14 มาอ่านได้อีก น่าเสียดายมาก ยิ่งนานวัน เวอร์ชันหนังก็ทิ้งระยะห่างไว้นานเกินไป ด้านนักแสดงอย่างคุณตัวที่จะต้องมาเป็นตัวละครหลักในภาค 14 ก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว หากจะทำภาคต่อก็ต้องหานักแสดงใหม่ ผู้ชมหลายคนจึงคิดว่าควรจะรีเมค 13 เกมสยองเป็นซีรีส์ลงแพลตฟอร์มสตรีมมิ่งใหม่ไปเลย อย่าง Netflix ก็เป็นทางเลือกที่ดี เขียนบทใหม่ นักแสดงชุดใหม่ แต่อีกฝั่งหนึ่งก็บอกว่าไม่ควรรีเมคหรือทำภาคต่อหรอก ปล่อยให้ 13 เกมสยองกลายเป็นตำนานแบบนี้ละดีแล้ว แล้วทางท่านผู้ชมล่ะครับ คิดว่า 13 เกมสยองควรมีภาคต่อหรือรีเมคออกมาไหม